เขาบอกว่ายุคนี้เป็นขาลงของ Organizer จริงไหมฮะ
มันอยู่ที่ว่า organizer นั้นๆ ต้องปรับตัวให้ได้ ถ้าเราอยู่กับแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ เราก็จะไม่ได้งาน ผมอะทำในอาชีพนี้มา 30 ปี มีงานประมาณเฉลี่ยก็ 50-60 งานต่อปี
แปลว่ามีงานทุกสัปดาห์เลย
ก็จะเกิดเฉลี่ยก็เป็นประมาณนั้น
Absolute Event คือใครฮะ
เราเป็น Event Organizer ครับโดยผมวชิระพงศักดิ์วิยนนท์ครับ
ครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Absolute Event เราเปิดมา 15 ปีนะ แล้วเราอยู่ในวงการนี้มา 30 ปีนะครับ
ที่ผ่านมา Absolute Event ทำอะไรมาบ้างฮะ
งานหลักๆเรานะส่วนใหญ่ก็เด่นๆ ก็คือในห้างเซ็นทรัลพัฒนาเซ็นทรัลกรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์นะเกสรกรุ๊ปอมรินทร์กรุ๊ปเทอร์มินอล21 งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงาน seasoning ฮะตามห้าง วันเด็กตรุษจีน วาเลนไทน์สงกรานต์แล้วก็งานพวก Summer Festival ปลายปีก็ New Year Festive ที่เป็นพวก Lighting ไฟคริสต์มาสต้นคริสต์มาสต่างๆ ผมไป bid งาน 8 หลักมาได้ จากลูกค้าแนะนำให้ลูกค้าอีกท่านหนึ่งแล้วเราก็ได้งาน 8 หลักมา เราไม่ได้ยึดติดกับ taste ของตัวเองหรือ taste ของครีเอทีฟเราทำตามโจทย์ของลูกค้า เราไม่ได้มีสไตล์ โจทย์มายังไงเราแก้โจทย์แบบนั้น วางแผนไม่ให้มันเกิดปัญหาและแก้ปัญหาของหน้างานได้อย่างดี เราต้องมี service ที่แบบต้องถึงใจลูกค้าทำ decoration งานเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าบอกเอ๊ะมันยังอะไรนิดอะไรหน่อยเดี๋ยวเราจัดการให้เราก็เอาไฟมาเติมให้อะไรให้มันมี feeling ให้มันอิ่มขึ้นเพื่อความพอใจของลูกค้าที่สูงที่สุด
จัดให้เต็ม งานที่เป็นไฮไลท์ของ Absolute Event ฮะ
ก็อย่างเช่นลูกค้า Netflix เราทำโปรโมทซีรีส์ของเขาเนี่ยมา 4-5 เรื่อง ถือว่าเป็นงานที่แบบหินมาก เพราะว่าลูกค้านี่เป็นต่างชาติ
ฮะ
โจทย์มายากๆ แต่เราก็จัดการแก้ไขให้ได้ ในเวลาอันน้อยนิด ไวรัลที่เกิดขึ้นนี่มันรวดเร็วมากเราก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในงานเขา แต่ละงานเนี่ยมันต้องดีขึ้นไปอีกโหมันยากมากนะ ปีแรกเราคิดมาดีแล้ว แล้วพอปีที่ 2 ที่ 3 ทุกอย่างมันต้องแบบมันต้อง beyond ไปอีก beyond ไปอีก beyond ไปอีก แล้วก็มีอีกงานหนึ่งครับ ก็ Major Halloween Drive-In Theater ต้องคิดเพิ่มให้อีก มันไม่ใช่แค่ Drive In ธรรมดา มันต้องเป็น Drive In ที่ได้ Experience แบบ Halloween อ่ะเฮ้ย
อ่าฮะ
เราจะทำยังไงให้มันเกิด 4D เอาเหมือนไอ้ศพที่ห่อ เราเรียกว่าน้อง เอาน้องไปใส่ไว้ในรถ แล้วก็ซ่อนลำโพงเอาไว้ จังหวะที่หนังมันกำลังแว่ ไอ้นี่ก็มีแว่ด้วย คนก็ตกใจ เป็น Creative ครับที่ทำให้มันถูกใจลูกค้า มีคนพูดหลายคนว่าลูกค้าคือพระเจ้า แต่สำหรับเราไม่ใช่ ลูกค้าคือเพื่อน ถ้าเรามี mindset แบบนี้คุณเป็นเพื่อนผม ผมก็ต้องให้สิ่งดีๆกับคุณ relation มันจะไม่ใช่แค่นายจ้างกับลูกจ้าง คือมันมีความเป็นเพื่อนกัน คุยเล่นกันได้ แล้วเขาก็ต้องสนิทกับเรา มันก็จะเกิดการใช้ซ้ำ
ทีมจัดการรับมือกันยังไงครับกับงานที่เยอะขนาดนี้
เราอยู่กันเป็นเราปกครองกันเป็นแบบพี่น้องครับผมไม่ได้เคยคิดว่าผมเป็น MD แล้วเราก็มีความสุขครับมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการได้มาอยู่กับน้องๆมันเหมือนกับเรามาเที่ยวเล่นเรามาคุยกันแต่เราก็ทำงานกันไปด้วยเซตงานด้วยอะไรด้วยแล้วมันก็ได้สนุกด้วยน้องๆก็น่าจะ
นะฮะ นะ
happy
โอเค
หน้าที่ของ Event Organizer คือต้องทำ execution จาก brief ลูกค้าที่ลูกค้าจินตนาการเอาไว้ให้ออกมาเป็นรูปธรรมเกิด experience กับตัวลูกค้าของเขาตาม key message ที่เขาต้องการให้มันได้อย่างดีที่สุดนั่นคือหน้าที่ของเรา Absolute Event นะครับมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณภรรยามากๆนะครับที่ร่วมกันสร้างมานะครับเขาเป็นทั้งครีเอทีฟแล้วก็ช่วยดูแลทุกอย่างนะครับ และผมก็โชคดีที่ผมมีลูกน้องที่รักกันช่วยเหลือกัน มี mindset เดียวกัน ทำให้งานของเราครับตอบโจทย์ลูกค้าครับ วันนี้เนี่ยมันยังมีวิกฤตอยู่เราเชื่อครับว่ามันมีฟ้าหลังฝนแล้วฟ้าหลังฝนน่ะเราต้องเตรียมรับมือมันจะมาอย่างถาโถมกระหน่ำซึ่งวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เราทุกคนอาจจะยิ้มได้แต่วันนี้เราต้องหาวิธีส่วนตัวของตัวเองเนี่ยลุยไปให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ